วันนี้นำเสนอซิ่นมุกสลับลายจากจังหวัดสุโขทัยค่ะ ผืนนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ออกเป็นสีน้ำตาลทองค่ะ ซึ่งภาพรวมแล้วสวยงามมากๆ ตั้งแต่หัวตัวแล้วก็เชิงเลยทีเดียวค่ะ เชิงเป็นลายสองท้องแต่เป็นการทอแบบยกนะคะ มีพื้นที่ว่างบริเวณปลายเชิง ซึ่งอันนี้ดูแล้วคลาสสิกสวยงามค่ะ เดี๋ยวครูรินพาเข้าไปชมตัวซิ่นใกล้ๆนะคะ ตัวซิ่นนะคะเป็นลักษณะของการยืนสีดำแล้วพุ่งสีน้ำตาลจะออกเป็นสีทองแล้วก็ยกด้วยสีน้ำตาลนะคะ และสีมังคุดค่ะ เป็นด้าย4เฉดในการทอนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ส่วนหัวซิ่นค่ะเป็นสีแดงมังคุดค่ะ ซึ่งทำให้ ไปเบรกสีมืดๆของตัวซิ่นและเชิงทำให้ดูสาวขึ้นนะคะ ทำให้ดูสวยขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ หัวใจสำคัญของครูรินจริงๆที่อยากโชว์คือเป็น เชิงเนี่ยค่ะ เป็นการทอเครื่องโบราณลายสองท้อง แต่เป็นการทอแบบยกนะคะ และครูรินบุผ้ากาวให้แล้วเรียบร้อยค่ะ เนี่ยค่ะ ข้างในก็สวย ข้างนอกก็สวยแบบนี้เลยนะคะ ให้เห็นภาพรวมๆค่ะ ผืนนี้ราคา 1,800 บาทเท่านั้นค่ะ ย้ำค่ะ ราคา 1,800 บาทเท่านั้น และของดีแบบนี้มีไม่มากนะคะ มีผืนเดียวเท่านั้น คือถ้าขายไปแล้วจะหาแบบนี้อีก บอกเลยว่าไม่มีแล้วนะคะ มีผืนเดียวจริงๆค่ะ สนใจจับจองเป็นเจ้าของกันได้ในราคา 1,800 บาทค่ะ ส่งให้ท่านฟรีถึงหน้าบ้านและมีบริการเก็บปลายทางด้วยนะคะ รับประกันเป็นผ้าทอมือจากจังหวัดสุโขทัยแท้ เนื้อผ้าดีและสีไม่ตกค่ะ กดสามเหลี่ยมทางด้านขวามือนะคะ ครูรินมีหมายเลขโทรศัพท์นะคะ ฝากติดตาม YouTube ค่ะ ผ้าทอภาคเหนือ ฝากติดตามเพจผ้าทอภาคเหนือ by ครูรินทาง Facebook ด้วยนะคะ หากมีคำถามใดหรือต้องการขอภาพเพิ่มเติม ทักทายเข้ามาได้